สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม Richman Tool ทุกท่าน ก็กลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนาเช่นเคยนะครับ รอบที่แล้ว ต้องขออภัยนะครับ เด่นรูดหลุดนะครับ แต่ท่านใดที่ได้ดูชุด 3 ตัวนะครับ ให้ 064 หรือ 046 ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ออก 164 โอ้ น่าเสียดายมากครับ ใกล้เคียงมาก ถือว่าใกล้เคียง วันนี้เด่นรูดจากสูตรคำนวณผมให้เด่น 6 7 และ 9 7 ตัดให้มี 70 74 76 78 79 9 90 92 95 99 ชุดกันครับ 63 68 30 3 ตัว 5 3 6 8 5 9 1 0 5 6 7 2 1 ก็ตรงนี้ก็อย่าลืมพิจารณาดูนะครับ มันเป็นเลขไขว้ที่ผมต้องคิดก่อนที่จะนำมาคำนวณนะครับ ท่านใดที่ติดตาม ก็ขอให้โชคดีครับ วันนี้มาลุ้นผลกัน 2 ทุ่มครึ่ง ว่าชุดเลขตัวใดจะเข้าครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เราเจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ